ทุกคนคะดูสองเม้นต์นี้ค่ะโหดมากเหตุเกิดมาจากที่หวานลงคลิปนินทาเจ้าหนี้นะคะแล้วก็เกิดเม้นต์คอมเมนต์นี้ขึ้นมาที่จริงมีคอมเมนต์ที่สามนะคะก็โหดเหมือนกันค่ะเป็นผู้ชายด้วยแต่หวานแคปไว้ไม่ทันค่ะอยากจะบอกว่าคลิปที่หวานลงที่ว่านินทาเจ้าหนี้นะคะใต้คอมเมนต์มีเป็นร้อยร้อยรายเลยค่ะทุกคนที่แบบว่าโดนเหมือนหวานนะคะคือโดนคนไทยด้วยกันยืมแล้วก็ไม่คืนค่ะอยากจะบอกว่าหวานโง่จริงๆค่ะแต่หวานโง่ด้วยความโอบอ้อมอารีนะคะที่ให้เขายืมเพราะเวลาเขามายืมเขาก็ปั้นน้ำเป็นตัวร้องห่มร้องไห้ไม่มีตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนมั่งนู่นนี่นั่นอ้างแม่น้ำทั้งห้ามาชักแม่น้ำทั้งห้ามานะคะไอเราก็ใจอ่อนค่ะเราก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราก็เลยให้เขายืมเงินไปก็กลายเป็นว่าเราโง่ค่ะแต่หวานก็ไม่เข็ดนะคะทุกคนก็ยังมียืมไปอีกเยอะเลยค่ะหลายรายค่ะ แต่ก็ไม่ได้คืนนะคะที่ได้คืนก็คือมีรายเดียวนี่แหละค่ะแต่ถ้าอันไหนที่ไม่ได้คืนหวานก็ถือว่าทำบุญไปนะคะส่วนคนที่มาเม้นแรงๆนะคะ